โอเคผมก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ ST44 CH เช่นเก่าเช่นเคยนะผมก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena FreeFire นะผม ก็จะมาแนะนำกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะผมที่ไม่มีตังค์เติมขอพูดแบบนี้เลยแล้วกันไม่ได้ไม่ได้บูลลี่นะ ก็ผมก็ไม่มีตังค์เติมเหมือนกันที่ผมก็สายฟรีแล้วผมรอมานานแล้วกิจกรรมแบบนี้ โอเคนะผมวันนี้ก็ล็อกอินปุ๊บรับรับเอ airboard ฟรีนะครับผมแล้วก็เป็นมีกิจกรรมเล่นครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะผมได้รับกระทะสีเขียวอันอันสวยงามอันนี้ไปเลยนะครับผมผมจะรู้พูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เล่นครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะผมก็ประมาณสองชั่วโมงนะผมเล่นสองชั่วโมงครบสองเฮ้ยครบสองชั่วโมงนะผมก็รับไปเลยนะผมกระทะฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียตังค์นะเอากลับมาขายน่าจะแพงนะเพราะว่ามันสวยนะกระทะอันเนี้ย มันหมดเขตวันที่ยี่สิบแปดไม่ใช่นะทุกคนมันหมายถึง หมดเขตวันที่ยี่สิบเจ็ดเที่ยงคืนนะครับผมผมเคยหลงกล จี เอ็ม มาแล้ว <laughs> นะครับผม มันเริ่มวันที่ยี่สิบหกหมดหมดเขต วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเที่ยงคืนนะทุกคนนะอย่าไปหลงกลนั่นแล้วก็เนี่ยนะครับผมรับเข้าเกมวันที่ยี่สิบหกวันนี้นะผมวันเดียวเท่านั้นนะครับผมรับ Airboard ฟรีไปเลยนะครับผม อย่าลืมไปล็อกอินกันล่ะครับทุกคน แล้วก็มีกิจกรรมแจกชุดด้วยนะผมเดี๋ยวไปดูกันชุดอะไร ไป ยีดแค่เปิดตัวนะเนี่ยทุกคนเปิดตัวอย่างที่ทุกคนดูดิเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งเต็มเยอะแยะไปหมดนะครับผม มันเป็นชุดคล้ายๆข้างหลังมันเป็นคล้ายๆเต่านะผมคล้ายๆกระดองเต่าหรือเปล่านะ ชุดนี้เป็นชุดที่แจกฟรีนะผมทุกคนฟังไม่ผิดนะครับผมแจกฟรีนะครับผม แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะทุกคนต้องไปเก็บโทเค็นมาแล้วก็มาเล่นในกิจกรรมมันนะครับผมก็ไม่ยากนะผมโทเค็นหาได้ตาม map ทั่วไปเลยนะผมแค่เข้าไปเล่นเกมหาโทเค็นเก็บแป๊บเดียวนะผมก็ได้แล้ว แต่ชุดนี้โคตรสวยนะผมบอกเลยทรงผมอย่างเท่อย่างหล่อนะผมเป็นทรงผมมัดนะผมทรงผมรวบผมนะครับผม ทรงผมแบบโอ้โหจะบอกไงดีว่ามันเท่ครับผมคล้ายๆพวก ซามูไรอ่ะหล่อจัดเลยนะครับผมทุกคน นี่นะผมหน้ากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมไปเก็บโทเค็นมา มันก็จะให้กดเร่งนะครับผมเนี่ยมันจะมีเร่งสี่มุมเลยนะผมก็เร่งไปทั้งสี่อันนี่แหละครับผมเร่งไปให้สุดทีละอันทีละอันนะผมถ้าเร่งจนครบจนสุดทุก ทุกอันแล้วครบสี่อันแล้วก็จะได้รับชุดเลยนะผมผมก็เล่นมาหลายๆอาทิตย์แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็เหลือแค่ นี่แหละครับก็ตอนนี้ก็เดิน ใกล้จะครบแล้ว โอเคเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบแล้วครับผมเหลืออีกตัวเดียว โอเคผมมันเป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายมากนะผมแค่เก็บเหมือนเป็นเกมอะไรเกมเศรษฐีอ่ะเออไปเก็บโทเค็นมาแล้วก็มาเดินเดินเดินให้มันเต็มนะครับผมให้มันครบเนี่ยทุกทุกก้าวทุกฝีก้าวนะผมเนี่ยเรียบร้อยครับผมผมผมเดินครบแล้วนะมันก็จะเต็มทุกช่องแล้วก็จะเต็มทุกเส้นทางแล้วนะผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้ แล้วเราก็กดดูนะผมชุดอย่างที่นะผมผมชอบทรงผมมันนะชุดเนี่ยแต่ พวกชุดพวกอะไรผมไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ผมชอบทรงผมมัน เอ้ยผมพูดถูกป่ะวะถูกแหละนะครับผมโอเคเราได้รับชุดแล้วนะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะเอ้าพี่ทำไมมันไม่ให้กดรับชุดเข้ามาดูในแพ็กเกจเลยเนี่ยชุดมันเข้ามาแล้วนะครับผมแค่เราเดินครบมันก็เข้ามาในแพ็กเกจให้เราอัตโนมัตินะผมไม่ต้องกดรับนะ นี่โคตรเท่เป็นไงเอฟเฟกต์โอ้เกิน ไม่น่าเป็นของฟรีเลยนะผมบอกตรงชุดโอ้น่าจะเอาไปขายนะเดี๋ยวสายเติมก็มาด่าเอ้ยเดี๋ยวสายฟรีก็มาด่าผมอีก โอเคดูดีใส่กับกล้ามทองโคตรเท่นะครับทุกคน ฮิตโนใส่กับชุดไหนก็เท่ตรงๆไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับกล้ามทองนะเดี๋ยวก็จะมีคนมาดราม่าอีกพี่ผมไม่มีกล้ามทองอ่ะโอ้อะไรประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับกิจกรรมที่มาแนะนำนะผม มันจะหมดเขตวันไหนก็ไม่รู้ไปดูเอานะผมเข้าเกมไปดูเอาเลยผมไม่บอกเลยกันเพราะผมไม่ได้ดู <laughs> ผมไม่ได้ดูเวลากิจกรรมมันนะครับผมทุกคนก็ขออภัยด้วยนะผมไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมันมา ก็เข้าเกมไปดูเอานะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ รับรองว่าของฟรีแน่นปักเลยนะครับผมสายฟรีชอบใจแน่นอนนะครับผมกิจกรรม ในเดือนนี้นะครับผมคือของฟรีเยอะมากนะครับผมเข้าไปล็อกอินดูเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับกิจกรรมที่มาแนะนำทุกคนให้ไปเล่นกันนะครับผมโอเคนะผมก็ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผม เดี๋ยวมีข่าวสารดีๆเดี๋ยวมาบอกใหม่นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ